ดี ตรงนั้นแหละดี ทำในรูปแบบไปนะแล้วจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น กิเลสอะไรเกิดก็รู้เอา ถามว่าภาวนาดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะ แต่อย่างโทสะมันไม่หายง่ายหรอกมันเป็นพื้นของเรา แต่มองเห็นหรือยังโทสะกับจิตคนละอันกันอันนี้เห็นไหม ถ้าเห็นอย่างนี้ก็เริ่มจะดีแล้วล่ะ ดูต่อไปนะกิเลสไม่ใช่จิตหรอกจิตก็ไม่ใช่กิเลส แต่กิเลสนั้นจิตมันปรุงขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วกิเลสมันก็มาปรุงจิตมันครอบงำจิตอีกที เพราะฉะนั้นจิตมันสร้างกิเลสอะไรขึ้นมานะราคะผุดขึ้นมารู้โทสะผุดขึ้นมารู้ รู้ไปเรื่อยๆเราไม่ได้ปฏิบัติเอาความสงบนะ งั้นทำในรูปแบบสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้ จุดสำคัญเราจะพัฒนาการรู้ของเราให้มันดีขึ้นดีขึ้น จิตมีกำลังมากกว่าแต่ก่อนเยอะนะ จิตดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆเลย มีพัฒนาการที่รู้ด้วยตัวเองนะไม่ต้องถามหลวงพ่อหรอก ตรงนี้ไม่ถูกแล้ว ตรงนี้เริ่มบังคับจิตมันอึดอัดขึ้นมารู้สึกไหม แล้วมันถลำลงไปเที่ยวหาใหญ่จะดูอะไรดีรู้ไหม นั่นแหละมันฟุ้งซ่าน ให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน งั้นทำกรรมฐานไปนะจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน ตัวนี้ตัวสำคัญของเราเลยล่ะ ให้จิตมันฟุ้งเก่ง เราก็เล่นกับกิเลสตัวที่เกิดบ่อยนะตัวฟุ้งซ่านนะเกิดบ่อยโทสะมันก็ตามหลังความฟุ้งซ่านนะ งั้นทำกรรมฐานไปนะจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไป เบอร์ 3
เบอร์3เห็นจิตเกิดดับทีที เห็นว่ากายและจิตไม่ใช่เรา ทุกสิ่งตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เห็นทุกสิ่งรวมทั้งกายและจิตเป็นภาระ มีแต่ความทุกข์ ปกติดูจิตที่ไหลไป ถ้าเหนื่อยจะรู้อิริยาบถบางครั้งก็ดูลมพุทโธ หัวใจที่เต้น ไม่ทราบว่าจะใช้วิหารธรรมอะไรที่เหมาะสำหรับทำสมถะกับเดินปัญญาครับ
เวลาจิตมันหลงคิดเนี่ยรู้ไหม เวลาจิตมันไปจมในโลกของความคิดเห็นไหม นะ ถ้าจิตเรายังคลุกอยู่กับความคิดยังก็คือมันยังจมอยู่กับโลกอะนะ มันยังเดินปัญญาไม่ได้ จิตมันต้องถอนตัวออกมาเป็นคนดู นะ ถ้ามันยังคิดคิดคิดอยู่เนี้ยมันจะไม่เดินปัญญา งั้นค่อยๆฝึกไปนะค่อยๆทำไปทำกรรมฐานไปเรื่อยๆจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้รู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปที่ทำอยู่มันถูกแล้วนะ ดูจิตได้ดูจิตช่วงไหนดูจิตไม่ได้มาดูอิริยาบถนั้นถูกต้องเป๊ะเลย เพราะบางทีจิตมันก็หายไปเห็นไหมแต่ร่างกายไม่เคยหายอ่ะ แม้จิตหายก็ช่างมันนะมันรู้สึกกายนั้นถูกนะ เบอร์3นะเวลารู้สึกกายนะจิตมีสมาธิดีขึ้นนะ จิตมีกำลังนะ งั้นเอากายเป็นวิหารธรรมไว้ร่างกายขยับเรารู้ขยับเรารู้ไปนะ แล้วจิตมันจะมีกำลังขึ้นมาอย่างตอนเนี้ย เรารู้สึกที่กายรู้สึกไหมจิตมันมีแรงขึ้นมา ทีแรกไปดูจิตดูจิตรู้สึกไหมฟุ้งซ่าน นะ รู้สึกกายไป นะ แล้วมันจะพัฒนาไปได้เร็ว เบอร์4
เบอร์ 4 ปัจจุบันปฏิบัติในรูปแบบช่วงก่อนนอนและระหว่างวันเท่าที่จะหาเวลาได้ รู้สึกตัวเองมีโมหะและโทสะมาก มักฟุ้งซ่านบ่อย
อืม
และมีความตึงเครียดกับปัญหาทางโลกจนทำให้มึนและหนักศีรษะอยู่บ่อยๆ
อืม อืม
พยายามรู้ทันจิตตนเองให้บ่อยเท่าที่จะทำได้
อืม
กราบหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติครับ
เรารู้จิตตัวเองนะเราอยากให้จิตสุขจิตสงบจิตดีนะ